ก็จะมา สอนทำซอสเคลือบสกุชี่นะคะ เป็นสกุชี่โฮมเมดค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นซอสเคลือบของเราค่ะ แล้วแต่ใครจะชอบจะใช้สีอะไรก็ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะ มันจะมีส่วนผสมดังนี้นะคะ เป็น กาวค่ะ นะคะ แล้วก็เป็น โลชั่นค่ะ มีแค่นี้นะคะ ผสมกันแล้วก็ทาไป4รอบนะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดู จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเนื้อเนียนนะ เหมือน แบบไม่ใช่เนื้อฟองน้ำอะค่ะ แล้วก็สโลว์นะ ตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปให้ดูตัวที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ตัวที่เรากำลังทำนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตากแดดไว้อยู่นะคะ ก็เลยยกมาก่อน
เออนั่นแหละใจเย็นไปก็ไม่รู้ไป
อันนี้ทารอบที่3 แล้วค่ะ นี่มันยังเห็นเป็นเนื้อฟองน้ำอยู่นะคะ
ข้างล่างอะไม่ต้องรู้
นี่ค่ะ
ไอ้นี่ไอ้ที่เราไอ้เรื่องกับกู
ก็ใกล้จะเป็นแล้ว
ที่กูโทรเรียก
เหลืออีกรอบเดียวนะคะ
ที่โทรคุยไลน์กันใช่ไหมเออ อีที่ทำได้ไง
ยังไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะคะ
เออ
ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย